ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับสู่ The Sim เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ฮัลโหล กลับสู่ miniworld blockart นะคะ ก็ห่างหายกับ miniworld blockart นานมาก ก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่า เราไปหา ปีขนนก นานมาก <laughs> โอเค วันนี้เราจะไปกัน ที่ เราจะไปสำรวจเกาะ เอ้ย เขาเรียกเกาะหรือเปล่า เกาะลอยฟ้าของดาวฟาร์มาสกันนะคะ ก็ เอ้ย ดาวโอลาฟ <laughs> ลืมไปหมดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยว เราออก ไปหา เกาะลอยฟ้ากัน แต่ ก่อนไประหว่างทาง ขุดไปนิดนึง ปุ๊บ โอ้ย เด้งเด้งเด้ง โอเค ไปหา เอา เดี๋ยว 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 โอเค ไปหาเกาะลอยฟ้ากัน โอเค ตอนนี้เราเจอเกาะลอยฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราจะต่อบล็อกขึ้นไป โอ้ย รู้แล้ว ลืมอะไร ลืมไว้นี่ หนังสติ๊กอะ อ้าย เราจะรอดจากเจ้าพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปแถบนู้นดีกว่า โอ้ย ลืมว่าแล้ว ลืมอะไร <sighs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันเราจะต่อบล็อกขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บเอาตรงนี้แล้วกัน นั่นไงชาร์จแล้ว ไอ้ยา ปูนปูน สักทีสักทียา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  ลา จ้างดา โอเคเอาตรงนี้แล้วกัน จะมีใครมาโจมตีเราอีกปะเนี่ยจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ต่อไปต่อไป โอเคตอนนี้เราก็ถึงเกาะลอยฟ้าแล้วตรงนี้เป็นเมฆทุกคนระวังด้วยนะ <laughs> เกือบไปแล้วปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราเหยียบไปเราก็ร่วงเลย ไอ้เจ้าพวกนี้มันน่าจะไม่เห็นเราโอเคก่อนอื่นเราเก็บ ก้อนเมฆไปก่อน เราจะเก็บก้อนเมฆไปแลกกับพ่อค้าในดาวฟาร์มาสมันต้องการ เมฆ เราจะแลกไป แลกแลกไปแลกเอ้ยเราจะเอา <laughs> ก้อนเมฆไปแลกได้อะไรนะเปลือกหอย เก็บไปก่อนเก็บก่อน เก็บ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  เราเอามา64ขวด ลืมอะว่ามันใช้เท่าไหร่อ๋อ โอเค ครบแล้วไปรวม ไปสำรวจกัน ก่อนอื่นเราต้องระวัง ต้องระวัง ปึ๊บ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 เดี๋ยวขอไปไม่มีละ โอเคตรงนั้นเป็น โอ้ยอ้อนู่นไง นึกว่าไม่มีหญ้า เขาเรียกว่าต้นไม้หรือหญ้านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอันนี้ด้วย อ้อยเด้งดึงเด้งดึง เฮ้ยตกใจนึกว่าหินหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ล้อมรอบล้อมรอบ จะล่วงล่างปะเนี่ย ปึ๊บโอเค เราจะเลาะไปเอา หญ้า หรือมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้น หัว วิอันนี้ผลออกซิเจนปะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ ปึ๊บ ไม่เห็นได้อะไรเลย <laughs> ก็นึกว่าอะไร ไง มันเอาไปทำอะไร ไม่รู้ มันถอดไง อ๋อ ถอดได้เลย ปุ๊บ เฮ้ย เรา อ๋อ ใส่แล้ว ตกใจนึกว่ายังไม่ได้ใส่หน้ากาก อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บ หญ้านี้ไปด้วย ดินนี้ไปด้วย ตกใจ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปปลูกต้นอะไรนะ อันนี้มันเรียกว่าต้นอะไรอะ ต้นหญ้า ต้นหญ้าเรืองแสงสีสัน เราจะไปปลูกที่ดาว มันน่าจะต้องใช้หญ้านี้ ในการปลูก ไปเยอะๆ ไปเยอะๆ กี่อันแล้วอ่ะ 20 โอเค น่าจะพอแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเกาะอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราจะ ไปเอาหินมาด้วย เราขึ้นมาจากทางไหนวะ เดี๋ยวนะ ลืมว่าเราขึ้นจากทางไหน เจอแล้ว ว้าย อย่านะ เดี๋ยวเราเอาหินจากตรงนี้ ลงไป เรียบร้อย หินก็ไม่ได้ด้วย อุ้ย ไอ้พวกนี้มันน่ากลัว เฮ้ย เรามีหินกัน52 น่าจะพออีกเกาะหนึ่งแหละ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยว ไปหาเกาะใหม่กันดีกว่า เกาะนี้มันก็ใหญ่อยู่นะ ทำไมมัน ทำไมมันน้อยจัง เราเจอแท่นบูชา <laughs> อุ้ย ตกใจทุกทีเลย อาย หน้ากากจะหมดทีไรตกใจทุกที โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย ต้องเจอไอ้นี่แน่นอน ว่าแล้วเชียร์ ลงไป ตุ้ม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  โอ๊ย โอเค เราได้อันเดิมแน่เลยอะ น่าจะได้อันเดิม โอเค ได้อันเดิม เฮ้ยมันอยู่ข้างบนปะเนี่ย โอเคไปสำรวจต่อ โอเค เราเจอเกาะอีกหนึ่งเกาะแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจกันดีกว่า อู้ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ละกัน โอเค จะขึ้นถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาถึงแล้ว ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่ โอ้ no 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 เดี๋ยวข้างบนมากเลยอะ อ๋อ นั่นไงเรียบร้อย อ้าย ตาย ตาย อุ้ย เราอยู่บนดาวนี้เราต้อง มีดาวเยอะๆ ไป หนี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  หนีค่ะหนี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 อู้ ว้าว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  อันนี้เราไม่เคยเจอหรือเปล่า อุ้ยมันต้องใช้อ้ายโดนล็อกอีกแล้ว อ้าว เดี๋ยวขอสำรวจแถวนี้ให้หมดก่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็ โอ๊ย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  มีอะไรแล้วมั้งโอ๊ยโอ้โหมายืนบนไอ้นี่อีก ยืนบนเมฆ โอเคเดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน ก็มีอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวเอาดินไปด้วย ดินจะเอาไปน้อยแล้วล่ะ ตึ๊บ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  ตึ๊บ ปิง โอเค ไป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  แล้วพอแล้ว ไปกันต่อ ไปลงทางแถบโน้นดีกว่า หลบไปพวกนี้ก่อนปิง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  เราจะกระโดดลงไปเลย เฮ้ย รู้สึกไม่อยากไม่เสียดายดาวแล้ว โอเคไปสำรวจกันต่อ โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอกับ พ่อค้า ร้านค้าไปดูกันว่าพ่อค้าจะ รับซื้อ เข้าไวจัง <laughs> เฮ้ยอย่าชาร์จนะ โอ้สีแดง โอ้ผิดทาง ไม่ โอ้โห ก่อน เดี๋ยว ไหน ไม่มีเลยสักอย่าง ไปอีกนี่ เราสามารถเอา ขวาน อันนี้มันเรียกว่าอะไร งั้นเราเรียกเป็น <laughs> เราเรียกเป็นแผ่นพระแผ่นวาด นี่เรามีจำนวน3อัน เราสามารถแลก1อันต่อ4ได้4หอย โอเค แลกมาเลย 1 2โอ้โหแลกได้2อัน โอเค พอแล้ว ดาวเรามีเยอะ ไม่เป็นไร นี่ก็ไม่มีอะไรเลย ไร้ประโยชน์สุด รีเซ็ตไปอีกหนึ่ง อุ๊ย ไม่ได้ วันนี้แลกมาทำไม กระเป๋า ไม่รู้ ว้า โอเค เดี๋ยวเราสำรวจต่อ โอเค ตอนนี้ หน้ากากออกซิเจน ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็กลับมาถึง สถานีเป็นที่ปลอดภัยเรียบร้อย โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะคะ ก็เดี๋ยว EP หน้า เราจะทำ อะไรอะ ไอตัวเนี้ย เนี่ย สว่านทองแดง โฮลาส กันนะคะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย